ตะกรุดอะไรครับเนี่ย
ตะกรุดลายธงชาติตอนนี้เขาเรียกเขียนว่าปลอดภัย99นะลูก ครับ
ตะกรุดปลอดภัย 99
สาธุเราได้บุญทั้งได้กุศลนะลูก
ทำบุญ 101
ร่วมสร้างศาลากับหลวงปู่ด้วยสร้างเมนไฟฟ้าเนี่ยเมนไฟฟ้ากำลังสร้างเกือบ10
เนี่ยมานั่งคอยอยู่นี่จ้ะ ก็ได้ใจไม่ร้อนเนี่ย
ล้านเนี่ย
อ๋อครับ
เนาะเราได้ศาลา100 ปีศูนย์เด็กเล็กโรงพยาบาลเราได้ร่วมบุญร่วมกุศลนะครับปัจจัยใส่100รับตะกรุดนะครับ ตู้เขาปล่อย200นะลูกแต่ตอนนี้ปู่ให้ทำบุญแค่100 เดียวเราได้ตะกรุดนะลูก
หมายกลับหมายยัง
มีนะครับเหรียญข้างล่างก็มีนะครับ
เอามาอยู่นี่
ตอนนี้เราก็ เดินทางมาถึง หน้าวัดแล้วนะครับนี่ทางเข้าหมู่บ้าน เรามา กราบหลวงพ่อพัดกันนะครับ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับ โอ้รถเยอะนะครับ มีที่จอดหรือเปล่าก็ไม่รู้นี่ อ๋อฝนตกนี่หว่า ทางออกทางออกว่ะ ปิด ครับ คือบริเวณวัดนะครับ ด้านหน้าผมก็จะเป็นศาลา100 ปีนะครับ เป็นข้างบนเป็นไม้ ข้างล่างเป็นปูนนะครับศาลา100 ปี วัดกำลังสร้างนะครับกำลังพัฒนา
มาแรกกัน เขามีวิโทฟรีนะเว้ย อยู่ที่นั่นเลยวิโทฟรีคลินิกแล้ว
วันนี้หลวงพ่อไม่อยู่นะครับ หลวงพ่อติดกิจนิมนต์
หลวงพ่อติดเก็บนิมนต์
จะมานะครับมา ช่วยหลวงพ่อ ทำบุญอ๋อ หลวงพ่อน่าจะมานะครับ169รถหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อ น่าจะเป็น ใช่รถหลวงพ่อไหมครับใช่รถหลวงพ่อไหม
ใช่ครับหลวงพ่อ
อ๋อ
พ่อนั่ง
พ่อกลับจากกิจนิมนต์ใช่ไหมครับ
มาถึงปุ๊บท่านกลับมาพอดีเลย
โอ้ผมกำลังจะกลับแล้วเนี่ย
เหมือนผมเพิ่งมาถามพระข้างหน้ามันบอกท่านยังไม่มาหรอกท่านเย็นๆนั่นมั้งว่างั้น
ดูทะเบียนรถหน่อย
7169มั้ง
อ๋อ
4169
นี่ครับป้ายทะเบียน4169นะครับนครสวรรค์
มาเขาบอกว่าหลวงพ่อยังไม่มา
ป้ายทะเบียน4169นะครับ เป็นรถ หลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโมนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากเลยครับ
ทำบุญกับหลวงปู่นะครับเตรียมปัจจัยไว้เลยนะครับเท่าไหร่ก็ทำได้นะครับ
ครับ
มากน้อยก็ทำได้นะครับแต่ถ้า100ก็ได้รับตะกรุดเหมือนเดิมนะครับ
มาถึงวัดก็มาหลวงปู่ก็กลับมาพอดีนะครับ
ใส่ มาช่วยนะครับ ด้านนู้นเลยนะถ้าจะหาปู่ต้องต่อท้ายด้านนู้นเลย
โอ้
ได้ห้ามไลฟ์นะครับห้ามไลฟ์สดไลฟ์แห้งห้ามไลฟ์นะครับเดี๋ยววัดไป
โอ้ต่อแถวให้หลวงพ่อเคาะหัว นี่มาให้หลวงพ่อ ให้หลวงพ่อพรมน้ำมนต์ใหม่ โอ้มีเยอะจัง เหรียญนี้แพงอะนะ เหรียญนี้ เป็นพันแล้ว เป็นพันแล้ว หลวงพ่อเข้าหัวนะครับ ตะกรุดอะไรครับเนี่ย
ตะกรุดลายธงชาติตอนนี้เขาเรียกเขียนว่าปลอดภัย99นะลูก ครับ
ตะกรุดปลอดภัย 99
สาธุเดี๋ยวได้บุญบ้างได้กุศลนะลูก
ทำบุญ 100
ร่วมสร้างศาลากับหลวงปู่ด้วยสร้างเมนไฟฟ้าเนี่ยเมนไฟฟ้ากำลังสร้างเกือบ10
เนี่ยมานั่งคอยอยู่นี่จ้ะ ก็ได้ใจไม่ร้อนเนี่ย
ล้านเนี่ย
อ๋อครับ
เนาะเราได้ศาลา100 ปีศูนย์เด็กเล็กโรงพยาบาลเราร่วมบุญร่วมกุศลนะครับปัจจัยใส่100รับตะกรุดนะครับ ตู้เขาปล่อย200นะลูกแต่ตอนนี้ปู่เขาให้ทำบุญแค่100 เดียวเราได้ตะกรุดนะลูก เนาะ
หมายกลับหมายยัง
มีนะครับเหรียญก็ข้างล่างก็มีนะครับ
เอามาอยู่นี่
เออเราไม่มีลายธงชาติ
ไหน ลายธงชาติอย่างเงี้ยเหรอ อยากได้เหรอ
ถ้าเธอไม่ได้เอา
อันนี้ตู้วัดนะครับ
อันนี้เป็นชุดกรรมการ ได้เหรียญเงินแน่นอน
ดูได้จ้าจับดูเลยจ้า
จ้ะ
เปิดดูได้จ้ะ
ชุดกรรมการ5 เหรียญเนี่ย3,000 บาท แล้วได้เหรียญ
ด้านนี้เป็นศาลา100 ปีนะครับกำลังสร้างยังสร้างไม่เสร็จเลยครับ ช่างกำลังทำ อันนี้เป็นหอระฆังนะครับ หอระฆังทำใหม่แทน หอระฆังเก่าหรือเปล่านะครับ ไก่แจ้ก็เยอะครับ บริเวณโบสถ์นะครับ บริเวณโบสถ์ คนค่อนข้างเยอะอยู่ครับ นี่เป็นสระน้ำ หลังจาก กราบหลวงปู่เสร็จก็ขอตัวกลับบ้านนะครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม ครับ อันนี้ลุ้นเนื้อนะครับ รุ่นอะไรรุ่นอะไร รุ่นอะไรครับเนี่ย เอาโชว์กล่องหน่อย เพชรมังกรนครสวรรค์เพชรกับ ได้เนื้ออะไรครับ ลงยา
ลายเสือ
ลายเสือ ซื้อหวยเลย